จากรายงานนะฮะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะของธุรกิจ SME นะฮะ เป็นเป้าหมายของการโจมตี Cyber Security นะฮะ อันนี้คุณเตรียมตัวยังไง มีโครงการดีๆแนะนำครับ
นะสำนักงานคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะฮะหรือสกมชเนี่ยก็คือเชิญ SME นะครับหรือผู้ประกอบการทั่วประเทศนะเข้าร่วมโครงการยกระดับภาคธุรกิจป้องกันและรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์นะครับก็คือในจะมีการอบรมนะครับเกี่ยวกับเรื่อง PDPA นะและการป้องกันภัยทางไซเบอร์นะครับแล้วก็ทดสอบความรู้ของเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานนะครับแล้วก็เมื่อผ่านการทดสอบเนี่ยจะได้รับสิทธิ์นะฮะการฝึกซ้อมฮะนะครับเกี่ยวเรื่อง Cyber War นะครับแล้วก็ได้รับใบ certificate นะครับอันนี้คือเป็นความพยายามของหน่วยงานของรัฐนะฮะซึ่งในส่วนของการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับโดยร่วมกับ PDPA นะฮะก็คือหมายความว่ากรณีที่เราทำ PDPA เนี่ยการที่จะไปสู่ในส่วนของ Cyber Security เนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะฮะแล้วก็มันมีเรื่องของเอ่อในส่วนของเครือข่ายนะครับอย่างเช่นสกมชเอยเนี่ยคือสำนักงานนี้นะฮะแล้วก็ พี ดี พี ซี นะฮะคือสกสคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะฮะแล้วก็อ่าไทยเซิร์ตเนี่ยนะครับก็คือเป็นในส่วนของคนทำ Security โดยตรงนะฮะอันนี้คือแนะนำนะครับขอความร่วมมือไปสมัครเยอะๆนะครับตามลิงก์ไบโอนี้เลยได้เลยนะครับ